สุดจัดสุดจัดสุดจัดประหลัดบอก
เอาแล้วครับผมกราบสวัสดีชาว Speed Drifter ที่หน้าตาดีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้ผมมาเค Channel ครับวันนี้เราจะมาเปิดกล่องตามหารถซูเปอร์โนวาคันนี้นี่ฮะต้องบอกกันเลยว่างบฮะเรามีแค่นี้จริงๆครับผมเราจะเปิดเท่าที่เรามีแล้วกันนะผมเราไม่โลภมากนะเราจะมีเท่าที่เราจะมีนะครับ ถึงเราจะไม่ใช่สายเปย์นะแต่เราจะไม่เทรถคันนี้แน่นอนนะผมมากับกล่องแรกฮะงบเราน้อยครับผมเราต้องมีการหลอกล่อ GM นะฮะ ใช้สูตรของเราไปครับผมปิดเปิดเน็ตนะฮะหลอกล่อ GM ไปฮะ จังหวะนี้ครับผมขอเพลงมาครับผมมากับการเปิดกล่องฮะเรามีงบแค่นี้เราจะเปิดแค่นี้ละกันนะมาครับผม ลุ้นเหลือเกินนะกล่องแรกฮะลุ้นแทบตายนะผมมีลุ้นมากเลยเนี่ยกล่องแรกครับผมมาเปิดเฮ้ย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  โอ้เรียกว่าถาวรอุตส่าห์ดีใจตั้งนานโอ้อะไรเนี่ย1 วันโอ้ไม่เป็นไรแล้วกันนะผมเรา เปิดกล่องเดียวไม่หวังอะไรมากครับผมในวันหนึ่งเราก็ดีใจแล้วนะนี่คือดีใจแล้วนะได้วันหนึ่งก็ครับผมมาไหนๆก็มีรถคลาส A ใช้แล้วเราไปดูรีวิวกันแล้ว แล้วก็ผมกดจับคู่มาแล้วผมเป็นการจับรถ A ครั้งแรกของผมมาที่อยู่ในเซิร์ฟไทยนะผมถึงมันจะแค่วันเดียวนะแต่เรากล่องเดียวจะหวังอะไรมากผมมาเริ่มเกมแล้วผม snap boost ไปครับตรงนี้ขอ snap boost ชนคันสีเหลืองไปหนึ่งทีนะสวยพี่สวยครับตรงนี้ข้างหลังโคตรเร็วเลยโอ้โห นี่ฮะเป็นการจับรถ A ครั้งแรกของผมอะ drift โชว์ไปหน่อยครับผมเนี่ยหลบหน่อยครับผมรถใหม่จะเดินนะผมหลบไปหน่อยฮะไอพวกรถเก่าๆถอยไปฮะ รถใหม่มาแรงครับผมรถใหม่มันมาแรงนะจ๊ะนุ่มฮะ drift เข้าช่องแคบมะละกาอย่างสวยงามฮะตรงนี้ ข้างหน้านี้ขอ WCW ไปได้ CWW ฮะกดผิดนะผมรีบมือรัวไปหน่อยฮะ ไม่เป็นไรครับผมตอนนี้ตีห่างมาพอสมควรรถ A โชว์พลังของรถ A ไปหน่อยเร็ว ดีใจเหลือเกินนะมีรถ A ต้องอ้วนหน่อยแล้วผม เดี๋ยวเราจะเอารถคันนี้ไปลงแรงกันดีกว่าผมสำหรับคลิปหน้านะผมฝากติดตามกันไว้ด้วยนะฮะตอนนี้
Okay.
ก็ห่างพอสมควรถือว่าดีนะ เรื่องอะไรโอ้โหตัวนี้เฉียวเกือบนะมันควบคุมง่ายนะผมรู้สึกว่า มันควบคุมง่ายกว่ารถคลาส B เยอะมากเลยนะ ที่ผมจับดูเนี่ยผมยังไม่เข้าไปดูเรื่อง status อะไรของตัวรถเลยเนี่ย ผมได้ปุ๊บผมเอามารีวิวให้ทุกผู้ชมกดจับคู่มาเลยเนี่ยฮะดีใจขนาดไหนโอ้โหตรงนี้เขาสวยงามเลยฮะโอ้โหอะไรแล้วเนี่ย ข้างหน้านี้อะไรเนี่ยใน minimap ไม่เห็นใครแล้วสงสัยตานี้ ต้องโชว์พลังรถ A เลยนะผมเข้าเส้นชัยคนเดียวไปเอาเข้าเส้นชัยคนเดียวไปเอาจังหวะนี้ต้องเข้าคนเดียวแล้วแต่เราไม่ขึ้นนะเรามีในโตเก็บเอาไว้อยู่ครับผม เราใช้ในโตไปฮะทางตรงไปฮะ ข้างหน้าเนี่ยแนะนำให้ braking drift หรือว่า quick turn ไปนะผมเนี่ย braking drift ไป มันอยู่แล้วอะรถใหม่มันอยู่แล้วครับผม โอ้โหโชว์พลังรถใหม่โอ้โหนี่ new score โชว์ด้วยเร็วกว่าอันเก่ากี่วิโอ้โหเร็วกว่าอันเก่าไม่กี่วิเองเราไม่เป็นไรครับมาเราไปจับคู่หนึ่งเกมกันดีกว่าฮะเราจะไปอวดรถใหม่ให้หลายๆคนได้ดูกันว่าเราเปิดแค่กล่องเดียวอ่ะเราก็ได้แล้วอ่ะไป แล้วผมมาพบกับเกมที่2ของวันนี้ฮะต้องบอกเลยว่าตานี้รถ A ค่อนข้างจะเยอะมากทีเดียวมีด้วยกันถึง4คันเลยทีเดียวครับผมมาผมเกมจะเริ่มขึ้นแล้วตรงนี้เตรียม snap boost แบบเกมกระตุกอู้ เกมกระตุกไปเลยครับผม มันเป็นที่เกมหรือเป็นที่โทรศัพท์กันแน่เนี่ยฮะ ท่านผู้ชมลองคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวว่าพบปัญหาแบบผมมันกระตุกช่วงต้นเกมอ่ะ มันเป็นไม่ค่อยบ่อยแล้วครับผมแต่มันเป็นบางทีนะ ถ้าลงแรงนี่ผมจะหัวร้อนมากผมแต่ไม่เป็นไรนะตานี้เราก็ห่างพอสมควรนะผมเราได้รถ A แล้วเราจะไม่ค่อยหัวร้อนเท่าไหร่นะ เรามีรถ A มาขับแล้วตรงนี้ WC นะ CWC โอ้โหข้างหลังเราตามไม่ค่อยจะทันเลยนะ มันรู้สึกว่ามันแรงนะแรงมากเลย ไปเทียบกับผมเห็นความแตกต่างของเลเซอร์กับรถคันนี้มากเลยทีเดียวนะผมอัพเลเซอร์เต็มกับ Shadow เต็มแต่พอมาจับคันนี้ที่ยังไม่ได้อัพเลยนะเห็นความแตกต่างเลยครับผม ท่านผู้ชมต้องมาจับเองถึงจะรู้อ่ะ มันแล้วแต่คนนะผมบางทีทุกคนอาจจะถนัดแต่ละสายรถมัน รถแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะความถนัดของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะผมบางคนอาจจะชอบ BQ อย่างนี้ก็ได้ครับผม Hunter อย่างนี้ Shadow Style หรือว่าบางคนอาจจะชอบ Racer คันใหม่ก็ได้ครับผมทุกคนก็มีความชอบที่แตกต่างกันนะครับผม เรื่องความชอบนี่ทุกคนต้องมาลองเองฮะถึงจะรู้นะว่าเราชอบแบบไหนผมไม่ลองไม่รู้นะฮะ ตอนนี้ก็ เหมือนมาขี่รถบ่นไปวันๆนะว่าเราได้รถคลาส A มาโชว์เนี่ยไม่มี นี่ดูดิครับผมรถคันคลาส A คันใหม่อะคลาส A คันอื่นตามไม่ทันเลยนะเนี่ย โอ้โหต้องชะลอรอไหมเนี่ยแต่ไม่เอาดีกว่าผม เราขับคุยไปขับคุยไปดีกว่าครับผมสำหรับรถ A 1วันของเราฮะเราคุยเล่นๆไปฮะจังหวะนี้ผมรอบสุดท้ายแล้วข้างหน้านี้ก็ ที่1ไปนะอ้าวแล้วข้างหน้าผมอ้าวเฮ้ยเฮ้ย เร็วขนาดไหนท่านผู้ชมดูฮะ โอ้โหไอ้คันเหลืองๆนี้ยังตามหลังเรามาโอ้โห พระเจ้านี่อู้แล้วก็ new score ด้วยนะ โอ้รถไอ้รถมันกี้มันบอทหรือเปล่าเนี่ย มันตามหลังผมถึง2รอบเลยทีเดียวนะผม โอ้โห เอาเป็นว่าวันนี้ก็พอแค่นี้กับรายการนะครับผมถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe แต่ผมเป็นแรงใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยฮะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ